ตอนนี้อยู่ไหนแล้วคะพี่เอ๋
ตอนนี้เรามาถึงใกล้จะถึงจุดชมวิวบนยอดเขานะครับ ยอดเขาหล่นนะครับ
ทำไมชื่อเขาหล่นอ่ะพี่ชื่อน่ากลัว
มันมีหลายชื่อจริงอีกชื่อหนึ่งคือเขาแดง
เขาแดงไม่เกี่ยว
ครับคือเขาลูกนี้เนื่องจากมันเป็นหินต้นไม้มันจะขึ้นยาก เวลาที่ชาวบ้านเขา
อ๋อ
มาขึ้นมาจากเมืองเนี่ยมองมาไกลๆจะเห็นเป็นต้นหญ้าสีแดงๆตอนหน้าแล้งเขาเลยเรียกเขาแดง
อ๋อ ค่ะ
หรือจริงๆก็คือมาจากเขาหัวโล้น
อื
ก็เลยเพี้ยนเป็นเขาหล่น
ม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออีกมูลเหตุหนึ่งคือหินน่ะ
ชอบหล่น
หินที่เนี่ยมันชอบหล่นจริงๆมันเนื่องจากมันเป็นหิ
ไม่ได้เป็นหินแบบก้อนๆอ๋อ
นภูเขาไฟ นะครับก็คือแอนเดอร์ไซต์กับไลโอไลท์ก็จะมีพวกพันไม้อย่างเงี้ยเฟิร์นก้านดำ เนี่ยครับ
เฟิร์นก้านดำ
ก้านเขาจะเป็นสีดำ
อืม
นะครับอันนี้ใกล้จะออกดอกแล้วนี่คือ มังเครหรือเอ็นอานะครับจะเป็นดอกไม้ถิ่นของอีสานดอกจะเป็นสีม่วงๆทานไม่ได้ครับ
ทานได้ไหมคะ กระต่ายป่าจะอยู่บนนี้เลยเหรอคะพี่หรือว่าพี่เจอที่ไหนคะ
เจอแถวๆนี้แหละครับแถวๆรอบๆเนี้ย
ใครเป็นชาวบ้านแถวนี้แล้วดูรายการอยู่นะคะเลิกล่าเขาเถอะไปกินที่เขามีขายก็ได้
คือมันดีอย่างที่ว่าพอ เราเข้ามาทำกิจกรรมท่องเที่ยวเนี่ย การล่าสัตว์หรือต่างๆมันก็จะหมดไป
ดีค่ะ
เพราะมัน มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด
แล้วสัตว์ไม่กลัวเสียง ATV เหรอพี่
คือเราไม่ได้ไปรบกวนถิ่นที่อยู่เขา
ค่ะ
มันก็มีแค่เสียงบ้างอะไรบ้าง
เสียง
จริงๆ ATV เนี่ยแค่รับกันนิดเดียวก็ไม่ได้ยินแล้วนะ
ค่ะ
มันจะดังแค่อยู่ใกล้ๆแค่นึง ที่บอกว่ามีกระต่ายป่าเพราะว่าที่พี่เห็นอย่างหนึ่งก็คือไอ้ต้นเนี้ย แต่มันมีที่เดียวในละแวกเนี้ยมันมีเนี่ยไอ้ต้นอย่างเงี้ย มีตรงเนี้ยที่นี่ที่เดียว ที่พี่เห็นนะ แล้วพี่เคยเห็น มูลกระต่ายหรือขี้กระต่ายเนี่ยแถวๆเนี้ย
เป็นกลมๆเล็กๆๆๆๆ
แล้วก็เวลาเราเห็นขี้กระต่ายเราก็จะเห็นว่าไอ้พวกนี้มันถูกกิน
เขาชอบกิน
เขาจะมากิน
หลบไปลูกหลบไป
<laughs>
อย่าให้คนเห็น
แล้วก็ระหว่างทางที่เราขึ้นมาเนี่ยพอถึงวันใกล้ๆวันออกพรรษาเนี่ย มันจะมีดอกไม้อย่างหนึ่ง ชื่อจริงคือชื่อดอกหงเหิน
หงเหิน
แต่ชาวบ้านจะเรียกกันว่าดอกเข้าพรรษา
หน้าตาเป็นไงคะ
เพราะว่าเขาจะออก ช่วงวันเข้าพรรษา
อ๋อจริงเหรอพี่ออกแค่วันนั้นวันเดียวเลยเหรอคะหรือว่าช่วงนั้นช่วงเดียว
ใช่ครับ ช่วงนั้นฮะ จะเป็นสีเหลือง ของที่สระบุรีจะเป็นสีม่วงที่เขาเอามาใช้ตักบาตร
อืม อืม
ตอนวันเข้าพรรษาฮะเนี่ยดอกเอ็นอาเริ่มออกละ
อ๋อ
แต่ยังไม่บานอันนี้ถ้าเราไปเที่ยวป่าทางอีสานตามอุทยานแห่งชาติทางอีสานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อ่าน
เขาใหญ่ภูเรือ ภูกระดึงอะไรพวกนี้จะเยอะที่นี่มีครบฮะยิ่งถ้าเป็นปลายฝนอย่างเดือน กันยาตุลาเนี่ยมันก็จะมีพวกกระดุมเงิน
ค่ะ
หรืออีกชื่อหนึ่งคือมณีเทวา
อืม
ชื่อมณีเทวาชื่อเพราะๆเนี่ยเป็นชื่อพระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
นะครับมีกระดุมเงินสร้อยสุวรรณา
อืม
นะครับแล้วก็มี ดอกปราบหรือตระกูลเดียวกับหงอนนาค
ตอนตัด
ตรงนี้เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งเห็นอะไรไหม
โอ้โห เห็นองค์พระพิฆเนศค่ะ
นะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับ ที่นี่บอกว่า เป็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้คือปางเรียกว่าปางสายญาติประทานพรนี่เป็นจุดชมวิวที่เป็น unseen นครนายกที่หนึ่งถ้าเป็นช่วงเดือน มกรากุมภาเนี่ยพระอาทิตย์จะเคลื่อนมาตกเห็นถึงพื้นเลยฮะ
แต่ชิลนะพี่
ไลท์หนึ่งที่เราขึ้นมาบนยอดเขาหล่นเนี่ยเราจะเห็นนะครับสิ่งที่เราเห็นขาวๆตรงนู้นนะครับคือเขื่อนขุนด่านปราการชน
ค่ะ
รู้ไหมครับว่าเขื่อนขุนด่านปราการชนสำคัญยังไง
สำ
เป็นที่สุดในโลกอย่างหนึ่งนะ
ใช่ค่ะยาวที่สุดในโลก
เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกคือประเภทของเขื่อนคอนกรีตบดอัดเนี่ยเขื่อนนี้ยาวที่สุดในโลกคือ
ใช่
2.1 กิโลเมตร
อืม
สันเขื่อนยาวมากนะครับแล้วก็น้ำที่ได้เนี่ยเป็นน้ำที่มาจาก ทางน้ำตกเหวนรกในเขาใหญ่นะครับแล้วก็มาถึงเขื่อนนี้หลังจากที่มีเขื่อนเนี่ย
ค่ะ
ในละแวกตำบลสาริกาแล้วก็ นครนายกเนี่ยก็ไม่มีน้ำท่วมไม่มีน้ำป่า
อืมจากที่เมื่อก่อนมีตลอดเวลาแล้วเวลาแล้งก็แล้งมาก
ใช่เมื่อก่อนเนี่ย แล้งก็แล้งมากเกษตรทำไม่ได้ท่องเที่ยวทำไม่ได้ล่องแก่งทำไม่ได้
ค่ะ เพราะดินแถวนี้เขาจะเป็นดินเขาเรียกดินเปรี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้
ตั้งแต่มีอ่างเก็บน้ำเขื่อนนี้ขึ้นมา
หลังจากมีเขื่อนเนี่ย ฮะ ก็ได้ประโยชน์เยอะและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่เราเห็นเรามองไปเห็นภูเขาสูงๆเหนือเขื่อนตอนนี้เมฆคลุมมิดเลยถ้าวันอากาศดีๆจะเห็นถึงยอด
ชีวิตเปลี่ยน ค่ะ ใช่
อันนั้นคือยอดเขาเขียว
อืม อ๋อเหรอคะ
ยอดเขาเขียวคือจุดสูงสุดของอุทยานชาติเขาใหญ่ซึ่งเราจะมองเห็นจากตรงนี้
อืม
นะครับวันนี้เมฆคลุม
ไม่เป็นไรค่ะหนูใช่มิดว่า
แต่ ก็สวยดีนะ ดูเป็น เมืองสวรรค์อยู่ข้างบน
ธรรมชาติเป็นอย่างนี้ค่ะเราไม่สามารถคาดเดาได้นึกว่าเขามายังไงเราก็ควรเห็นว่าเขาสวยทุกอริยบท <chuckles> เขา
เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งเล่นบนยอดเขา ที่เราขับรถ ATV เข้ามาเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดูค่อนข้างแรง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่อนข้างที่จะ extreme แรงบุกรุกทำลาย
เสียงดังบุกรุกทำลายใช่
ฮะแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยในเส้นทางที่เราวิ่งมาวันนี้เนี่ยเราวิ่งอยู่ใน track ในลู่ในเส้นทางที่รถมันควรจะไปได้
ใช่อ่ะ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเราเข้ามาแล้วเนี่ยผมจะพาให้ทุกคนได้นอกจากมาสนุกมามันกับรถแล้วเนี่ยจะได้ศึกษาธรรมชาติอย่างน้อยได้เห็นวิวสวยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นต้นไม้ใบหญ้าภูเขาเป็นยังไงหินอะไรแอนเดอร์ไซต์ไลโอไลท์คืออะไร
อืม
นะครับดอกเอ็นอาเป็นยังไงเฟิร์นก้านดำเป็นยังไง
อืม ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมครับก็จะได้เห็นได้รู้จักนะครับอย่างตรงนู้นเนี่ยที่เห็นก็จะเป็นป่าเขาเรียกว่า ป่ารังโบราณหรือเป็น Pure Forest เพราะ
ในเนี้ยเหรอคะพี่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ
ใช่ครับในหุบนั้นนะฮะ ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่มีเฉพาะต้นรังหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้เรียนรู้แล้วก็รู้จัก
อืม
ตรงนั้นเข้าไปด้วยอีกอย่างหนึ่งคือชาวบ้านหรืออะไรที่ คนบางคนที่เคยเข้ามาบุกรุกเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าเข้าเพราะเมื่อมันมีการท่องเที่ยวเข้ามา
ค่ะ
มันก็มีการพัฒนามันมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ก็ได้
จากการที่เคยมาล่าสัตว์มาจับกระต่ายมาเผาป่าก็จะไม่มี
ค่ะ
นะฮะก็จะไม่มีก็จะหายไปเลยเมื่อก่อนก่อนมาทำ ETV เดี๋ยวไฟไหม้ป่าเดี๋ยวไฟไหม้ป่าแต่ตอนนี้ไม่มีละ ตั้งแต่มาทำผมทำมา2
อืม
ปีไม่เห็นไฟไหม้ป่าเลย
ดีค่ะพี่
นะครับ
แล้วคือเราไม่ได้เหลือเยอะแล้วนะคะทรัพยากรชาติที่เป็นป่าไม้และโดยเฉพาะที่ให้สัตว์อยู่เวลา
ใช่
ช้างบุกหมู่บ้านนี่คือเขาไม่รู้จะกินอะไรอยู่ที่ไหนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงให้ มีที่เขาอยู่มากยิ่งขึ้น
จริงๆที่คนเข้าไปบุกรุกทำมันคือบ้านของเขา
ใช่
มันคือบ้านของเขา
แล้วไปตั้งลวดหนามแบบที่เป็นไฟฟ้าฆ่าเขาอีกเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีนะคะที่สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้นี่ก็อยากจะให้พี่บอกให้คนอื่นๆสามารถทำอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะว่าจริงๆแล้วไม่ต้อง
ครับ
คือเขาอยู่ก่อนเราอีกเราจะไปแย่งที่เขาทำไมแล้วที่เราอยู่กันเนี่ยก็เต็มไปหมดแล้วคนอะ
ครับ ผมว่าเราได้สัมผัสจริงๆจริงผมเป็นคนกรุงเทพ แต่มาอยู่มาทำตรงนี้เพราะว่า
กรุงเทพไม่เหลือแล้ว
เรารัก
<chuckles> ใช่
ธรรมชาติเราไหมเราสดชื่นไง
ค่ะ
นะฮะมายืนตรงนี้สบายไหมสดชื่นไหมหายใจเต็มปอดสบายใจ
อากาศอย่างนี้ไม่มีในกรุงเทพนะคะ
แค่ห่างแค่กรุงเทพแค่100 กว่าโลชั่วโมงกว่าๆเป็นกรีนโซนไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่ไม่มี
ชั่วโมงนิด
pollution
ๆเยี่ยมค่ะ
นะมองไปทางไหนก็เขียว
No more pollution ก็รถคันแรกไงพี่ pollution เต็มเลย
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิ้งอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้